บ้านต้นแหน้อย ตำบลท่าวังพร้าว อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ คือหมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำขาน ที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของวัฒนธรรมไทเขิน ทุกเช้าผู้คนยังคงตื่นมาดูแลสวนลำไย เก็บผักพื้นบ้าน และใช้ภาษาพื้นถิ่นในการทักทายกัน เสียงหัวเราะของเด็กๆ ที่วิ่งเล่นไปตามลานดินริมบ้าน สลับกับเสียงผู้เฒ่าที่เล่าความหลังถึงวันที่บรรพบุรุษอพยพจากเมืองเชียงตุง มายังที่ราบอุดมสมบูรณ์แห่งนี้ บ้านแต่ละหลังยังคงมีสวนผัก บ่อน้ำ และรั้วไม้ที่บอกเล่าความเรียบง่ายของวิถีเกษตรกรรมที่พึ่งพาธรรมชาติ ความเชื่อเรื่องผีบรรพบุรุษยังคงสืบทอดอยู่ เช่นเดียวกับประเพณีการแต่งงานที่ใช้แอบเหลี่ยมในขบวนขันหมาก ทุกสิ่งล้วนเป็นเส้นด้ายที่ถักทอความทรงจำร่วมกัน แม้กาลเวลาจะทำให้ความสัมพันธ์ของเครือญาติเปลี่ยนไป แต่สายใยของความเป็นไทเขินยังไม่เคยขาดหาย กลับยิ่งปรากฏชัดในวิถีชีวิต ภาษา และภูมิปัญญาที่สืบสานกันมาจนถึงปัจจุบัน ท่ามกลางชุมชนที่ยังคงหายใจด้วยกลิ่นอายของอดีต มีบุคคลหนึ่งที่เปรียบเสมือนผู้เก็บรักษาความทรงจำของชาวไทเขิน นั่นคือ พ่อครูอเนก ปวงคำ ผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านไทเขิน บ้านต้นแหน้อย เรื่องราวเริ่มต้นในปี พ.ศ. 2505 จากเพียงการสะสมเหรียญกษาปณ์และเครื่องเงินเล็กๆ จนกลายเป็นการรวบรวมเครื่องมือทำนา เครื่องดักสัตว์ ภาชนะดินเผา ไปจนถึงเครื่องใช้ในพิธีกรรมที่ชาวบ้านเคยใช้จริง ทุกชิ้นเก็บด้วยมือ ทุกชิ้นเล่าด้วยใจ
เมื่อหันบ่อน้ำนี่แล้วก็ทายว่าอนาคตนี่คงได้เป๋นเมืองสำคัญ ก็เลย แล้วมีบ่อหนองน้ำ หนองตุงนะ หนองตุง ก็เอาไม้เต้าขีดให้น้ำไหล แต่น้ำไหลไปตางเหนือเนาะ ชนเผ่าตี้อยู่หั้นก็เลยได้จื้อว่าเขินหรือเขิน ชาติพันธุ์ของไทเขินตี้อพยพมาก็คงรุ่นหลังนี่นะครับ โดยเฉพาะยิ่งแถวสันป่าตองเฮานี่ ก็ตี้มีเครื่องเขิน เครื่องเงินเครื่องเขินของบรรพบุรุษเอามาตวย ซึ่งถ้าหากโดนกวาดต้อนมานะ ต๋ามกำสันนิษฐานของนักวิชาการ คงบ่ได้มานี่ เป๋นเครื่องเขินเครื่องเงินนี่นะ
พ่อครูอเนกไม่เพียงสะสม แต่ยังอธิบาย ถ่ายทอด และถักทอความหมายให้สิ่งของแต่ละอย่างกลับมามีชีวิตอีกครั้ง พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จึงกลายเป็นหัวใจของชุมชน เป็นทั้งห้องเรียนสำหรับเยาวชน เป็นที่ค้นคว้าสำหรับนักวิชาการ และเป็นหน้าต่างสำหรับผู้มาเยือน ที่จะได้สัมผัสรากเหง้า ความเชื่อ และวิถีชีวิตของชาวไทเขินในอดีต ทุกครั้งที่ประตูพิพิธภัณฑ์เปิดออก คือการเชื้อเชิญให้ผู้คนก้าวเข้าสู่ห้วงเวลาเก่าแก่ ที่ยังคงมีชีวิตอยู่ด้วยความรัก ความศรัทธา และความภาคภูมิใจของพ่อครูอเนก และชุมชนบ้านต้นแหน้อย